ให้แม่จุดธูปตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
ผมเป็นคนดี เขาเป็นคนดีแล้ว เขาตกลงสัญญากับแฟนเขาไว้ว่าเขาจะหยุด เหล้า หยุดอยู่กับ
ไม่ได้มามันดูทานยาก
ดี
เข้าโรงงานอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เจเจครับสวัสดีทุกคนนะครับ
คนกับหนึ่ง
ฝนตกครับตกนิดนึง
นี่แหละถ้าทอดปลากุ้ง ได้แค่ตาย อะไร
สวัสดีครับอย่าให้ ขออย่าให้ฝนตกไม่ทันแล้วกัน ฝากบอกตรงด้วยนะครับทุกคน
แต่งานเป็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไม่
ฝนตกเฉยเลย ตก แอบเจอฝนอีก
มาตั้งแต่
สวัสดีครับมีคนส่งให้ยังสวัสดีเจ้าดาวครับ สวัสดีพี่จุบจิบเอ้ยจุบแจง สวัสดีคุณป้านะครับ สวัสดีทุกคนครับ ดูตารางแล้ว31มีนาเจอกันสระบุรีขอบคุณครับขอบคุณพี่บอลครับเจอกันนะเฮ้ยกระจกหายไปไหนอันหนึ่งเจกระจก
อยู่ในนี้
ขอบคุณครับพี่บอลเจอกัน31เจอกันครับ แชร์กัน เฮ้ยน้ำไปเอาอันนี้ที่พี่นุ่นหน่อยดิ อ่านสบู่อะ สบู่ใหม่ พี่นุ่นอะถามพี่ฝ้ายพี่เดียว ขอบคุณ3ใบแดง อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณ10ใบเทาครับเอ้ย10ใบแดง ขอบคุณครับ13ใบแล้วเร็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 ว13ใบแล้ว อุ้ยขอบคุณ2ใบแดงครับเร็ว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 ทุกคนเร็ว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  ส่งให้10ตาก่อนเลย50ตอนนี้น่ามา10 56ใบแล้ว พี่ดาวทั่วใบแล้วทุกคน สวัสดีพี่ดาวทั่วครับพี่ดาวทั่วจัดมา ในวันที่ฝนตก เมื่อคืนเจอน้องโน้นได้ถ่ายรูปครับแต่พยายาม เดี๋ยวเราก็ไปชุดสถานที่นะครับ ก็มาเจอกันมาถ่ายรูปกัน ขอบคุณ3ใบครับคุณพี่จันนาพรขอบคุณครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ20ใบ เร็ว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 20ใบแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณ3ใบครับ อุ้ยขอบคุณ2ใบครับ25ใบครึ่งทางแล้วทุกคนก็มีครึ่งทางเลย อีกครึ่งทางเอง โอ้ยขอบคุณ2แดงครับ ฝนตกนิดหน่อยครับ แม่บุญธรรมให้3ใบแดงขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณทุกคนนะครับอุ้ยขอบคุณครับคุณพี่อังคณา วันนี้ก็30ใบแล้ว ใช่30ใบละ ขอบคุณพี่นานาครับ แม่น้องไม้สวัสดีครับ เหนื่อยไหมลูกตาลเองเหนื่อยครับแต่ว่า สู้สุดทน ดีครับพี่อ้อยพี่อ้อยตอนนี้ได้30ใบแล้วครับ ตั้งเป้าไว้50ใบครับพี่อ้อยรีบ ส่งมาเลย มีได้พิจิตรไหมอ้าวเพิ่งไปมาเมื่อคืน เร็วครับทุกคนสู้ๆนะขอบคุณครับ คนนิดเดียวนะทุกคนเร็วๆครับ ขอบคุณ20ใบนะครับขอบคุณนะ โอ้ยเกิน50แล้วทุกคน ขอบคุณนะครับน่าจะประมาณ50ใบแล้ว
อ้าวก็ดีนะรู้จักพี่แนทก็โทรมาคุยวะ พี่แนทโทรมาคุยไม่เคยดูเหรอ มาเคยได้ยินข่าวไหมที่แบบว่า
ครับสวัสดีครับ
แฟนผู้หญิงอะไรกองพาใต้กองเสียง ไม่รู้ข่าวมาจากใครแค่ไหนดังมากเลยข่าวเนี่ย แล้วตรงหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ลงแล้ว
ขอบคุณ2ใบครับ
เอาฝาแฝดมาเขาใต้กองเสียง แล้วข่าวมันดังมากเลย แต่ว่ามันดังในละแวกโรงเรียน
ช่วงนี้พายุเข้าใช่ครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน คิดว่าจะไม่เจอฝนแล้วนะ